กำลังดีเขาไม่เตี้ยหรอกเขาไม่เตี้ยหรอก
แม่ถ้าแม่ตกตลกเลยไวรัลเลย
เพราะคนโง่เท่านั้นที่จะมองว่าเตี้ยเพราะว่าคนโง่จะนั่งตรงนี้อ่ะนั่งสิ
ฮะ
นั่งนั่ง
หนูเหรอ
เธอทำไม
อ่ะลองนั่งสิ
แม่
คนโง่แล้วเขายกตัวอย่างเรา
อ่ะนั่งนั่งนั่งไม่ต้องดันไปดินะเตี้ยไหม
ทำไมเขากลัว
เตี้ย
เตี้ยไหม
เตี้ย
อ่ะถอยไปอีกหน่อยหนึ่ง
อ่ะไปไป
เตี้ยไหม
หนูต้องทำเอง
ไม่เตี้ยละ
เห็นไหม
ทำเองหนูเอาเข้าก้นเข้าก้นดีๆแล้วหนูไป
อ่า
ไปหนึ่งสองสามไป
หนึ่ง สองก้นแน่นๆนะ
อ่า
อ่ะ
เปิดรายการปุ๊บก็เสียวกันเลย
ตุ๊กมีโอกาสได้มาเดินในสวนนี่บ่อยไหม
น้อยใช่เพราะว่าลูกแบบเล่นกีฬาแล้วกีฬาที่ลูกเล่นน่ะดึกและเช้าไปโรงเรียนก็ออกเช้าอ่ะ
อืม
นอนยังไม่ค่อยจะเต็มที่
ก็คือตอนนี้ก็คือไปไปกับลูกตลอด
ก็พยายามค่ะบางทีถ้าคิวไม่ได้ลูกก็ไปเอง
โอ
เอ้อไปได้ก็อยากไปก็ยังอยากอยู่ข้างๆเขาจนกว่าจะจะเป็นวัยที่เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่เองแหละอะไรเงี้ย
ตุ๊กเธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนเลี้ยงลูกได้แบบ Amazing มากอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เป็นคนเลี้ยงลูกแบบไม่ไม่ให้อยู่ในโซเชียลแบบเหมือนเด็กทั่วๆไป
แม่อ้วนเห็นตั้งแต่เล็กแต่ตอน่นี้มีแล้วแล้วจะบอกเลยว่ามีแล้วก็ติดเลยคือบอกไว้เลยว่าไม่ต้องกลัวว่าเด็กอาจจะใช้ไม่เป็นเพิ่งมีตอนสิบสาม
ใช อ่า
เรียบร้อยทั้งคู่
แต่ไม่ไม่ถูกแล้วเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีต่ำกว่านั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ตามวัยใช่ไหมคะ
มันจะติดเนาะ
สมองมันจะไม่พัฒนา
เออเห็นด้วยอย่างที่แม่อ้วนบอกพอเราไม่ต้องมาดูอ่ะเพราะฉะนั้นตาหูจมูกปากลิ้นกายใจเราจะได้ใช้
เออ
อย่างตอนนี้ลูกชายมาดูนกก็จะเป็นคนที่เหมือนตาไว เพราะว่ามันเห็นความช่างสังเกตอะค่ะมันมันซื้อไม่ได้มันต้องได้รับการเลี้ยงมาให้ให้ได้ใช้
ใช่ใช่ใช่ต้อง
เออ
คือเขาบอกห้าขวบปีแรกอะให้เลี้ยงแบบเมาคลีลูกหมาป่าเลยมันได้แบบ
อืม
คุกค
เงี้ยเออีลูกก็คือกินไส้ดงไส้เดือนอะไรเงี้ยเออเจ็บเจ็บคือเจ็บจริงลูกอะน่าจะหักมาทุกทุกแล้วเย็บเย็บมาทุกแบบแต่ก็ไม่ใช่ว่าต้องให้เย็บนะคะมันแล้วแต่พอดีเด็กบางคนเป็นคนกล้าเด็กบางคนถ้าเป็นเด็กที่รู้จักระวังเขาก็จะไม่เจ็บ
เจ็บคือเจ็บ เออเจ็บคือเจ็บ ใช่
อ่า
แต่ลูกก็คือ
ใช่ โซนโซนซุกซุกอืม
ไม่รู้จักระวัง
ไม่ไม่ถ้าถ้าไม่เจ็บก็ไม่รู้อะเหมือนแบบว่าเด็กๆที่เห็นเปลวเทียนแล้วรู้ว่ามันสุดมันสวยเอามือไปจับอะ
เออ
เออ
คือเขาไม่รู้หรอกแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันร้อนครั้งหนึ่งอะมันก็จะเป็นครูที่ให้เราให้เขา
อ่า
ใช่
รู้เลยว่าแบบนี้ไม่ได้นะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องไฟหมายความว่าการที่เขาได้เรียนรู้แบบนี้เขาจะไปประยุกต์ใช้ในทุก
อืม
ชีวิต
อันใช่ใช่
อนาคต ตุ๊กเคยเลือกเส้นทางชีวิตให้ลูกไหม
โอ้เป็นคำถามที่ดีมาก
อืม
ขอตอบแบบที่ตุ๊กมั่นใจนะเพราะเมื่อก่อนหน้านี้ตุ๊กก็ยังงงๆในคำตอบตัวเองแต่ตุ๊กตอบได้ชัดเจนว่าไม่
อืม
ให้เขาเลือกเอง
ให้เลือกเองด้วยหนึ่งและสนุกกับการรอดูด้วยอยากรู้ว่ามันจะเหมือนเราดูหนังอะ
ค่ะ
ตอนต่อไปมันจะทำอะไรอะอยากรู้มากเพราะอย่างตอนนี้ลูกชายอะลูกสาวอะบอกบอกสิ่งที่อยากทำตั้งแต่ป ห้า จนตอนนี้ก็ไม่เปลี่ยนพอเสาร์อาทิตย์ก็เริ่มว่างแล้วเพราะว่าเขาเริ่มไปติวแล้ว เพราะว่าเขาเลือกเหมือนเลือกคณะที่มันยากหน่อย
ค่ะ
แล้วเราเรียนโรงเรียนทางเลือกมาตลอดใช่ไหมแม่อ้วนก็คือเหมือนเหมือนไม่เคยได้เรียนหนังสืออ่ะก็ก็จะยากแต่ลูกชายอ่ะยังไม่บอกตอนนี้มสองก็ยังไม่ได้พูดอะไรออกมา
อืม
อืม
ก็จะรอฟังเราไม่กล้าที่จะหินด้วย
อืม
เพราะว่าไม่งั้นนึกถึงเราตอนเราเป็นเด็กอะถ้าผู้ใหญ่พูดอะไรเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยอันเนี้ยดีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เหมือนบางคนอาจจะชอบพูดว่าเฮ้ยไอเด็กนี้ความจำดีน่าจะเป็นหมอ
อืม
เด็กมันก็จะแบบ
ฉัน
ทำไมหมอมันคือดีหรอ
เออใช่ใช่
อย่างอื่นไม่ดีหรอแล้วความจำดีมันเป็นหมอได้อย่างเดียวหรอ
โอ้ยชอบความคิดนี้
จะอาชีพอะไรก็ต้องความจำดีคือเรา
ถูก
เออ
เราจะทำอาชีพที่เรารักได้อย่างดีอะถ้าเราเป็นคนแบบสมองดีอะไรอย่างเงี้ย
มหาเศรษฐีทั้งโลกใบนี้เรียนน้อยก็เยอะแต่เขาทำในสิ่งที่เขารักที่สุดไง
โอ้จริงใช่ก็อ๋อนอกจากไม่ชี้ทางแล้วอะแม้กระทั่งคำอวยพรอะวันเกิดก็ยังระวังแม้จะพูดคำว่าเขาจะนิยมอวยพรว่าขอให้มีความสุขขอให้ประสบความสำเร็จอันนี้ตุ๊กก็ไม่อวยเพราะว่าคนบางคนก็
การ
อาจจะไม่ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตก็ได้มาแม่อ้วน
อ่าอ่านึกออก
เออ
แต่เขาก็ดำเนินชีวิตได้อย่างไม่เดือดร้อนใครได้ปะเนาะ
ค่ะ
ทำได้แล
ได้ได้
ใช่ไหม
้วนี่คือหนึ่งอาชีพของตุ๊กชนกวนันท์นะคะคืออาชีพของคำว่าแม่
ได้